สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูหนูนาและคุณครูป็อบนะคะ วันนี้คุณครูหนูนากับคุณครูป็อบนะคะ มีเมนูง่ายๆมาฝากเด็กๆหนึ่งเมนูนะคะ นั่นก็คือเมนูการทำไข่เจียวค่ะ แต่ก่อนที่จะไปพบกับคุณครูป็อบนะคะ คุณครูหนูนาอยากทราบว่ามีเด็กๆคนไหนชอบทานไข่เจียวเหมือนคุณครูบ้างไหมคะ อ่าเมนูไข่เจียวนะคะ เป็นเมนูที่มีขั้นตอนการทำที่ง่ายมากๆเลยนะคะ ใช้อุปกรณ์น้อยนะคะ ประหยัดเวลาแถมอร่อยอีกด้วยนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเมนูที่คุณครูหนูนาชอบรับประทานมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะมันอร่อยและอิ่มท้องแถมทำง่ายๆด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราตามคุณครูป็อบไปดูกันเลยดีกว่าว่าเมนูไข่เจียววันนี้มีขั้นตอนการทำอย่างไรนะคะ ง่ายสะดวกและจะอิ่มอร่อยแค่ไหนไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูป๊อปกันต่อเลยนะคะ เมื่อกี้เด็กๆก็ได้เจอกับคุณครูหนูนาแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งวันนี้คุณครูหนูนาก็บอกแล้วนะคะ ว่าเราจะมาทำเมนูอะไรเอ่ย ทบทวนดูสิ เมนูอะไรคะ ถูกต้องแล้วนะคะ นั่นก็คือเมนูไข่เจียว ใครตอบถูกตบมือให้ตัวเองหน่อย เยี่ยมมากเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูไข่เจียวนะคะ ตัวเมนูไข่เจียวเนี่ยเป็นเมนูที่แสนง่ายมากเลยนะคะ เด็กๆสามารถที่จะช่วยผู้ปกครองหรือว่าทำร่วมกันได้นะคะ วัตถุดิบก็มีแค่ไม่กี่อย่างเองนะคะ เด็กๆสามารถช่วยผู้ปกครองทำได้นะคะ ยิ่งในช่วงนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็อยู่บ้านเนื่องจากในสถานการณ์โควิดนะคะ เราก็พักผ่อนอยู่บ้านกันก่อนเนาะ ทีนี้วันนี้ตัวครูป๊อปแล้วก็ครูหนูนาก็เลยมีเมนูง่ายๆมาให้เด็กๆได้ทำกัน นั่นก็คือไข่เจียวนะคะ ตัวไข่เจียวนะคะ เด็กๆรู้ไหมว่ามันมีประโยชน์มากเลยนะคะ ไม่ว่าเด็กๆจะทำมาจากไข่เจียวจากไข่ไก่หรือว่าจากไข่เป็ดนะคะ ตัวไข่เนี่ยมันมีโปรตีนที่จะช่วยให้ร่างกายเด็กๆแข็งแรงนะคะ แล้วก็ทำให้เด็กๆเติบโตขึ้นได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง แล้วก็ขั้นตอนการทำไข่เจียวที่แสนง่ายเนี่ยทำกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยค่ะ
นี่ก็จะเป็นวัตถุดิบที่เราจะนำมาทำไข่เจียวกันในวันนี้นะคะ สิ่งแรกที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือไข่ไก่นะคะ หรือว่าอาจจะใช้ไข่เป็ดก็ได้นะคะ อย่างที่สองนั่นก็คือซอสปรุงรสนะคะ จะใช้เป็นน้ำปลาหรือว่าซีอิ๊วขาวก็ได้ค่ะ และก็อย่างสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือน้ำมันพืชค่ะ ไปเราก็มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะตอกไข่นะคะ ตอกไข่ลงไปในถ้วยนะคะ อันนี้ฟองที่หนึ่ง ต่อไป ก็จะเป็นฟองที่สองนะคะ ตอกป๊อกๆก่อนเลย แล้วก็เทลงใส่ลงไปในถ้วยเลยนะคะ อ๋อ เด็กๆอย่าลืมล้างมือนะคะ ตอนนี้ครูป๊อปล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ซอสปรุงรสไปนะคะ ตามความชอบนะ แต่ว่าอย่าใส่เยอะเกินนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มเอาได้นะ ต่อไปเราก็จะมาใช้ส้อมนะคะ อ่า อ่า ใส่ส้อมตีตีตีให้ซอสปรุงรสแล้วก็ไข่มันเข้ากันนะคะ ตีไปเลยเรื่อยๆนะคะ อ่า ตีไปคนๆไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ตั้งกระทะเปิดเตาแก๊สนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะให้ผู้ปกครองเป็นคนทำนะคะ แล้วเราก็เทน้ำมันลงไปนะคะ ไม่เยอะหรือว่าไม่น้อยจนเกินไปนะคะ แล้วเราก็รอให้น้ำมันมันเดือด ให้มันเริ่มร้อน เราจะได้เทไข่ลงไปค่ะ ตอนนี้น้ำมันของเราก็ร้อนแล้วนะคะ เราก็เทไข่ลงไปในกระทะเลยค่ะ อ่า ตอนนี้ไข่ก็เริ่มที่จะฟูขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะว่าโดนน้ำมันนะคะ โดนความร้อน แล้วเราก็จะใช้ตะหลิวนะคะ ในการที่จะ เอ่อ กลับด้านของไข่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เรารอให้ฝั่งที่โดนกระทะนะคะ ให้มันสุกก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็รอก่อนเนาะ อ่า เราก็จะใช้ตะหลิวนะคะ ในการที่จะกลับด้านของไข่นะ เดี๋ยวขอแอบดูหน่อยซิว่าไข่ฝั่งนู้นเริ่มสุกหรือยัง อืม แล้วก็กระจายให้มันเต็มกระทะเลยนะคะ อ่า อืม เดี๋ยวเราก็จะแอบดูหน่อยซิว่าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเริ่มสุกแล้วยังนะคะ เราก็จะได้กลับด้านกันนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันไหม้นะ อ่า มาดูกันซิ อ่า เห็นไหมคะ เริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะกลับด้านกัน ตอนนี้เราก็พลิกกลับด้านมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ฝั่งนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ทีนี้เราก็รอให้อีกฝั่งมันสุกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่เจียวแสนอร่อยนะคะ ทำง่ายนิดเดียวเลยนะคะ
เด็กๆเป็นไงกันบ้างคะเมื่อกี้กับการทำไข่เจียวที่แสนจะง่ายดายเป็นไงคะน่าทานไหมเอ่ยแล้ววิธีการทำก็แสนที่จะง่ายมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆก็ไปเป็นผู้ช่วยของคุณพ่อคุณแม่ในการทำไข่เจียวนะคะตัวไข่เจียวนี่มีประโยชน์บาอีมากๆเลยนะคะเด็กๆก็ไปทานกันได้นะคะแล้วทีนี้เด็กๆก็อย่าลืมที่จะรับประทานอาหารให้มีประโยชน์ในช่วงที่หยุดเรียนในสถานการณ์โควิดนี้ด้วยนะคะสำหรับตัวครูป๊อปแล้วก็ครูหนูนาสำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย